ยังโอเค
ครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจทุกท่าน วันนี้มีน้องออฟนะครับ มาช่วยถ่ายกล้องถ่ายรูปให้นะครับแล้วก็
เป็นเป็นช่างภาพครับ
อ่ามาเป็นช่างภาพให้ต้องขอบคุณน้องออฟและทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็เลยเออ ปกติจะตั้งเองถ่ายเองคุยเองคนเดียว วันนี้มีน้องๆมาช่วยกันเออก็สร้างสีสันดี
อ่ามา ก็สะดวกหน่อย
อ่าโอเค แล้วก็พอดีน้องๆน้องมีคำถาม
ครับ
ก็เลยเฮ้ยไหนก็ถามแล้วก็จะได้บันทึกเป็นวิดีโอไว้อะไรไว้ด้วย
คือ อ๋อ
เผื่อให้ลูกค้าหรือคนอื่นที่สนใจ มีประโยชน์เผยแพร่ไปได้อะไรได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเอาวัตถุดิบไปทำแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวส่งลูกค้านะครับ ก็ใช้วิธีการทอดแห เดี๋ยวตอนนี้ก็เคลียร์แหก่อน เมื่อกี้ไปทอดมาอีกบ่อแล้วพอดีมันได้ปลาไซส์ใหญ่ไปหน่อยก็เลยเปลี่ยนพื้นที่มาเป็นบ่อนี้
ครับ เอ่อเมื่อช่วงกลางวันเนี่ยครับ ได้ลองกินปลาแดดเดียวทอดของทางสุศรีฟาร์มเนี่ยพี่
อ่า
โดยปกติเนี่ยปลาแดดเดียวเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นนิดนึง
อืม
โดยเฉพาะยิ่งเป็นปลาแดดเดียวปลานิลเนี่ยบางครั้งจะมีกลิ่นเฉพาะของปลาแดดเดียวกับกลิ่นโคลน
อืม
จากตัวปลานิล
ครับ
แต่จากที่ผมได้ลองกินปลาแดดเดียวของสุศรีฟาร์มเนี่ยอ่ามันมันไม่มีกลิ่นโคลน แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของปลาแดดเดียวไม่แรงมากนัก
อ่า โอเค
เอ่อมีขั้นตอนหรือว่าเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ที่จะทำให้ได้ปลาแดดเดียวที่มีรสชาติอร่อย
อืม
ไม่มีกลิ่น
เอ่อ ผมว่าเทคนิคมันคงไม่มีมากมายหรอกก็ทำปกติเหมือนคนที่เขาทำปลาทั่วไปแหละครับ แต่ว่าเราก็จะใส่ใจเรื่องความสะอาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกครั้งที่ทำอย่างเราทำปุ๊บเราก็ทอดแล้วก็เอาไปทำเลย ไปน็อกน้ำแข็งเลย
ก็คือไม่ไม่ได้เก็บไว้
นะ ไม่ต้องเก็บไว้นาน
พอขึ้นมาจากน้ำปั๊บเราก็จัดการแล่
ใช่ใช่
ตากแห้งเลย
ใช่ ก็จะเป็นของสดใหม่ตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปลาของเราก็จะเป็นปลาที่เราควบคุมผลิตเองเลี้ยงเอง เราก็จะรู้แหล่งที่มาของปลาของเราว่า คุณภาพน้ำเป็นยังไง ปลาน้ำเสียไหม ถ้าน้ำดีปลาก็จะดีอาหารกินอะไรนะ อย่างของเราก็จะกินพวกลำพวกอะพวกข้าวปั่นแล้วก็มีอาหารด้วยด้วยหน่อยแต่ว่าเราควบคุมเรื่องคุณค่าคุณภาพของน้ำเราใช้จุลินทรีย์บำบัดน้ำเป็นหลัก
อ๋อ ไอคุณภาพน้ำนี่มันส่งผลต่อกลิ่นคาวของปลาด้วยใช่ไหมครับ
ส่งผลมากเลยครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ดีเนี่ย น้ำไม่ดี หรืออาหารไม่ดี หรือจะหรือสภาพพื้นดินเน่าพื้นดินเสีย ปลาพวกนี้เขาก็จะกินพวกพวกไอ เศษหญ้าหญ้าหน้าฟางเน่าอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ดินเดินด้วยแต่ทีนี้ถ้าดินเราดีเนี่ยน้ำเราดีเนี่ย เขากินอะไรเข้าไปเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ย ในกระเพาะเขาอ่ะก็จะไม่เกิด ของเสียมาก มันก็ทำให้การย่อยสลายหรือการอะไรของเขาอ่ะดีปลาไม่เกิดกลิ่น
อ๋อก็
น่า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 จะเป็นตรงนี้เป็นเป็นเป็นส่วนด้วย นะเพราะว่า น้ำเราคุณภาพก็
จาก จากที่ไปกินปลานิลมาหลายๆที่บางบางครั้งบางทีครับจะจะมีกลิ่นคาวสวนออกมาเลย
เออเออเออคิดว่าน่าน่าจะเป็นที่น้ำในบ่อแล้วนี่แหละเพราะเราดูแลคุณภาพน้ำอย่าง อย่างดีเลยเนาะเราใช้จุลินทรีย์หลายอย่าง ช่วย แล้วก็เราไม่เลี้ยงหนาแน่นด้วยครับ ปลาเราไม่เลี้ยงหนาแน่น อาหารก็มีหลายอย่างมีทั้งอาหารธรรมชาติมีทั้งอาหาร ที่มีโปรตีนสูงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ การทำด้วยการล้างด้วยอะไรด้วยนะฮะ ปลามันจะเหม็นกลิ่นโคลนอ่ะมันก็จะมี ตรงท้องอ่ะ ท้องปลาตอนทำอ่ะมันจะมีดำๆ
ครับ อ่า
ถ้าเราออกไม่หมดอ่ะบางทีตรงนั้นกลิ่นจะติดอยู่
อ๋อเรียกว่าใส่ใจกันในรายละเอียดตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำ
เออแล้วเรา ใช่ใช่ ใช่ใช่
จนคุณ ลูกค้าเอาเข้าปากเลยทีเดียว
ใช่ใช่แล้วเราก็กินเองด้วยเราทำกินเองด้วยอะไรด้วยแล้วก็จะ เออเรากินแล้วสบายใจอ่ะไม่ใส่สารไม่ใส่อะไรทั้งนั้น
กินแล้วอร่อยลูกค้าก็ดีใจ
เออแล้วก็วิธีล้างเราก็จะทำเสร็จเราก็จะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็น้ำน้ำน้ำไหลนะไม่ใช่น้ำไม่ได้ถุงไหลล้างทีละตัวล้างน้ำไหลเลย พอเสร็จแล้วก็ล้างน้ำเกลืออีกทีหนึ่ง
โอ้
ล้างน้ำเกลืออีกทีหนึ่งคือดับคาวอีกทีหนึ่งด้วยด้วยน้ำเกลือเมือกเมือกก็จะออกตอนที่ล้างน้ำเกลืออีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราค่อยหมัก แล้วเราก็ตาก แดด
เน้นความสดใหม่สะอาดนะครับ
อ่าใช่ใช่ เพราะเราทำปริมาณปริมาณไม่เยอะเนาะตามออเดอร์ที่สั่งไม่ได้ทำแบบ ทีละเยอะเต็มที่ก็ยี่สิบโลสามสิบโลแค่นี้แหละ เราเราไม่ทำเยอะเราก็เลยยังอยู่ แล้วประเด็นก็คือทุกกระบวนการผมจะเป็นคน ควบคุมการผลิตนะฮะ <laughs> คือทำคือทำเอง
ทำเองด้วย
<laughs> คนเดียว
คิว ซี เองด้วย
คนเดียว ก็เลยยังควบคุมคุณภาพได้แต่ของมันก็ เป็นช่วงๆบางทีลูกค้าสั่งมาก็อาจจะต้อง ขออภัยอาจจะต้องรอหน่อยอะไรหน่อยเพราะว่า บางทีเราก็ติดภารกิจนู่นภารกิจนี่เนาะ อ่ะตอนนี้วันนี้เราไม่ติดภารกิจแล้วเราจะมาหาวัตถุดิบให้ ลูกค้ากันด้วยวิธีการทอดแห หวานอาหารลงมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าบ่อนี้ลักษณะปลาเป็นยังไง นะครับเอาละพร้อมนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวสังเกตนะตอนเรายกมากุ้งจะกระโดดเต็มเลย เพราะบ่อนี้กุ้งเยอะอยู่
อ๋อนี่ บ่อนี้มีกุ้งด้วย
ใช่นี่ไงตึ๊ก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 อ่ะ
อ๋อ
เพราะเราเลี้ยงกุ้งผสมด้วย มีทั้งปลาและกุ้งผสมกัน
โอ้ก็ อย่างนี้บ่อเดียวก็เลี้ยงสองสามอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่รบกวนกันใช่ไหมครับหรือว่า
อ่าเรารักษาระบบนิเวศให้มันสมดุลที่สุด
มีกุ้งไปกัดปลาตายอย่างนี้บ้างไหม
เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้มากน้อยแค่ไหนนี่ปลาสลิด
โอ้ขาวๆนั่นกุ้งใช่ไหม
ปลาสลิด
เฮ้ย มีปลาสลิดด้วย
ผมบอกแล้วไงปลาสลิดเราก็มี
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มีนะครับ
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี นี่ปลาสลิดก็มี อ่า อันนี้ไซส์ไซส์ดีแล้วบ่อนี้
คือจะเอาปลานิลไปทำแดดเดียว แต่ที่ได้มานี่
อ่า ปลาสลิด
ปลาสลิดล้วนๆนะฮะ
ปลาสลิด
อ๋อ อยู่ตีนแห
นี่ นี่
โอ้โห ไซส์เสมอเสมอ
อ่าไซส์นี้ได้เลยไซส์นี้พอเลยนี่
โอ้มีปลาสลิดเป็นของแถมด้วย
มีปลาสลิดด้วย อ่าคราวนี้เราก็จะมีปลาสลิดได้กินด้วย อ่า ข้อข้อดีปลาสลิดคืออร่อยข้อเสียคือแกะยากมาก
ก้างเยอะฮะ เอาไป ลงไปคืน
ไปเอาละโฟมนี้เรียบร้อย ปิดจ็อบ พอแล้ว
โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของเราแล้วก็ขอขอบคุณช่างกล้องด้วยน้องออฟที่มาช่วยถ่ายวิดีโอให้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะแล้วเราก็จะพยายามทำคลิปลงต่อไปเรื่อยๆขอขอบคุณทุกท่านที่กด subscribe เราด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย